ซีรีส์ใหม่ที่ถูกต้องแค่ สองหมื่น ต้น ซื้อวันนี้นะครับ ได้อัพความจุฟรี สอง เท่า แล้วก็ฟรีอะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์ ดาวน์เริ่มต้นเพียง ศูนย์ บาทกับ Samsung Finance ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า เอฟ อี นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นน้องเล็กสุดนะครับในซีรีส์เรือธง ก็จะมีข้อดีอยู่ด้วยกัน สาม อย่างนะครับอ่าอย่างแรกนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมีหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ สามารถใช้งานได้ลื่นไหลแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปไถฟีดโซเชียล หรือว่าจะใช้เล่นเกมก็ลื่นไหลได้สะดวกแน่นอนนะครับ อ่าข้อต่อมานะครับจะเป็นตัวกล้องนะครับ กล้องเขาจะมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้ตัว Wide นะครับเลนส์ Wide จะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ Ultra Wide จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล และก็เลนส์ telephoto จะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะมีการปรับโทน skin tone นะครับ ให้ภาพมีสีสันสวยงามนะครับ สวยงามเหมือนกับตัวรุ่นพี่เลยอย่าง เอส ยี่สิบห้า นะครับซีรีส์ทั้งหลายนะครับ อย่างต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ตัว เอ ไอ นะครับของ เอส ยี่สิบห้า เอฟ อี ก็สามารถใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลยที่ซีรีส์ เอส ยี่สิบห้า ทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ นะครับ ลบคน นะครับ นี่ครับ เมื่อลบแล้ว เขาก็จะเติมพื้นหลังให้แบบนี้เลย นะครับ หรืออย่างรูปนี้ พอลบคนออกเขาก็จะเติมให้แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่มีในซีรีส์ เอส ยี่สิบห้า นะครับ อย่างตัว Best Face เวลาทุกคนนะครับถ่ายภาพแล้วแบบว่ามีคนไม่รอดหลับตา หรือว่าหน้าไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ ไอ เขาสามารถปรับให้หน้าลืมตาได้ นะครับ ได้สูงสุด ห้า หน้าด้วยกันนะครับ หรือจะเป็นสายถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะมี เอ ไอ ที่ชื่อว่า Video Auto Trim นะครับ สามารถ ตัดช่วงไฮไลท์ไฮไลท์นะครับของวิดีโอ ได้สูงสุดถึง หกสิบ วิดีโอเลย ก็คือกดสร้างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดภาพยนตร์ได้เลยอ่า เอ ไอ นะครับเขาก็จะทำการสร้างวิดีโอให้เราขึ้นมา นอกจากนี้นะครับตัว เอส ยี่สิบห้า เอฟ อี นะครับ ก็จะมีตัว Gemini เอ ไอ Live นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกับตัวซีรีส์ เอส ยี่สิบห้า เลย โดยการกดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด ใช้ได้เลย ปุ่ม Home ค้างแล้วกดตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ Gemini Live ได้เลย แล้วก็ตัว Gemini เนี่ยครับเขาจะมีตัว Gemini เอ ไอ Pro นะครับ ให้ใช้ฟรี หก เดือนไปเลยนะครับ เหมือนซีรีส์ เอส ยี่สิบห้า ทั้งซีรีส์เลย พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Samsung Galaxy Watch แปด Series หรือว่า Samsung Galaxy Buds สาม Series นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อพร้อมเครื่องได้เลย พร้อมกับส่วนลดสูงสุดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Watch Ultra นะครับ ลูกค้าจะได้ลดเพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นาฬิกา Watch แปด Series นะครับ ก็สามารถวัดได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับสุขภาพเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจ การตรวจจับการนอนนะครับ หรือโหมดออกกำลังออกกำลังกายต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หน้าร้านของเราก็ยังมีบริการหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนย้ายข้อมูลให้ลูกค้านะครับ ด้วยแอป Smart Switch นะครับ หรือจะเป็นตัวประกันอุบัติเหตุนะครับ Samsung Care Plus อ่าสามารถป้องกันอุบัติเหตุได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกแตกนะครับ การตกน้ำนะครับ ลูกค้าก็สามารถเคลมโดยที่อ่าเสียแค่ค่า Access นะครับ จะไม่เสียค่าอะไหล่นะครับผม หากลูกค้าท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็เชิญมาที่ช็อป Samsung Central Ayutthaya ได้เลยนะครับวันนี้ยินดีให้บริการครับผม